สดีครับน้องๆครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่คณิตทางด่วนโดย P'pooh smartbrain นะครับโอเคไหมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องตรีโกณมิติกันนะครับของน้องๆม.5 นะครับหรือว่าใครที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเรื่องนี้บทนี้ถือว่าเป็นข้อสอบถือว่าเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะมากๆเลยนะครับโอเคไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดถามถึงบทที่ชื่อว่าตรีโกณมิติใช่ไหมหลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นโจทย์เป็นบทที่ยากออกข้อสอบ ยากแล้วก็สูตรเยอะจริงหรือเปล่านะแล้วถ้าเกิดสูตรมันเยอะเนี่ยเราจะหาวิธีการท่องให้สูตรมันน้อยลงได้อย่างไรหรือพี่จะมีเทคนิคอะไรดีๆมาให้น้องจำสูตรให้มันง่ายขึ้น เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับโอเคเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องตรีโกณมิตินั่นเองนะครับโอเคถามน้องๆก่อนเลยว่านะครับน้องๆอาจจะสงสัยว่าตรีโกณเนี่ยเราต้องเรียนอะไรกันบ้างครับพี่ นะครับตรีโกณเนี่ยนะครับน้องของม.5 นะ เราต้องเรียนกันทั้งหมด3เรื่องด้วยกันโอ้น้อยเนาะนะครับ1 2 3เรื่องแรกนะครับก็คือพื้นฐานนะ พื้นฐานม.4 ม.3 นั่นแหละบางคนอาจจะเคยเรียนตอนม.4 มาบ้างนะครับส่วนบางคนอาจจะเคยเรียนตั้งแต่ม.ต้นอะไรอย่างนี้นะครับพื้นฐานม.ต้นแล้วกันเนาะพื้นฐานม.ต้นนะครับ ก็จะเป็นพวกสามเหลี่ยมใช่ไหมพวกสามเหลี่ยมแล้วก็พวกมุม มุม เคยท่องกันไหมนะครับ โอเคแล้วอันที่สองนะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องสูตรตรีโกณม.ปลาย สูตร ตรีโกณนะครับซึ่งมีอยู่20สูตรด้วยกันนะครับ20สูตรโอ้โหเยอะไหมนะครับ เยอะใช่ไหมแบ่งออกเป็น5ชุดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่จะมีเทคนิคการจำมาให้นะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่พี่ใช้เราได้ผลมากเลยโอเคเปล่านะครับจำได้แม่นยำเลยนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องอาร์ค เรียนกันทั้งหมด3เรื่องนะครับสำหรับตรีโกณม.5 โอเคไหมนะครับ นะครับ เราไปดูเบสิกก่อนเลยดีกว่านะครับ นะครับ1พื้นฐานม.ต้น พื้นฐานม.ต้นนี่หลายๆคนคงเรียนมาแล้วเนาะงั้นเราเดี๋ยวเรามาทวนกันดู สักรอบหนึ่งดีกว่านะครับว่าเข้าใจภาพรวมหมดหรือยังนะครับตรีโกณนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่าตรีโกณตรีโกณก็คือการศึกษาเกี่ยวกับสามอะไรครับน้องสามเหลี่ยมนั่นเองโอเคเปล่านะครับสามเหลี่ยมนั่นเอง โดยสามเหลี่ยมนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรด้วยครับน้องมุมฉากด้วยจริงไหมนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะแล้วจะมีมุมสนที่เราสนใจขึ้นมา1มุมครับ มุมที่เราสนใจขึ้นมา1มุม มุมนั้นเนี่ยตั้งชื่อให้มันเนาะเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดเราสนใจมุมไหนให้เราเอาตาไปวางมุมนั้นครับน้องให้เราเอาตาไปวางมุมนั้นตาตุ๊กตาพี่สวยไหมนะครับถ้าเกิดน้องมองไปมุมนั้นนะครับแล้วก็มองตรงกันข้ามมุมนั้นไปเนี่ยนะดูนะ เนี่ยนะ มองตรงกันข้ามมุมนั้นไปนะครับปั๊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 บจะเรียกว่าด้านข้าม โอเคไหมนะครับแต่ถ้าเกิดด้านที่อยู่ชิดๆมุมนั้นชิดๆมุมเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่าชิดๆมุมชิดๆมุมนะครับมันย้อนแย้งนิดนึงนะตอนแรกนะครับที่ต้องแบบว่าคอยจูนสมองให้มันเข้าอะไรนี้นะเพราะว่าพี่หันหน้าเข้าอ่ะหันหน้าเข้าพี่จะเห็นกระดานอยู่ฝั่งนี้ <laughs> นะครับด้านชิด ด้านที่อยู่ชิดๆมุมนั้นนะครับจะเรียกว่าด้าน ชิดโอเคไหมนะครับส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากครับน้อง มุมฉากตรงนี้ใช่ไหมตรงข้ามมุมฉากจะเรียกว่าด้านฉากนั่นเอง นะครับข้ามฉากชิด โอเคไหมนะครับซึ่งตรีโกณอ่ะถ้าเกิดน้องจำได้นะมันจะมีพระเอกอยู่ด้วยกัน3ตัวโอเคเปล่านะครับมีพระเอกอยู่ด้วยกัน3ตัว นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ sin เนาะ sin cos tan นะครับก็คือ sin cos tan นั่นเอง โดย sin เนี่ยก็คือข้ามส่วนกับฉาก cos ก็คือชิด ฉาก และ tan ก็คือข้ามส่วน ชิด โอเคเปล่านะครับถ้าเกิดน้องท่องน้องก็จะท่องว่า sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดโอเคเปล่าไหนลองท่องซิ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดโอ้โหพี่ขอคอมจังหวะมากเลยค่ะโอเคไหมไม่เป็นไรนะ ลองท่องดู sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเอ๊ะ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดชิดฉากข้ามชิดโอเคเปล่า sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะแล้วถ้าเกิดน้องเอา sin cos tan นะครับมากับเศษกับส่วนนะครับ อันนี้จะอยู่ใน part ส่วนกลับ ส่วนกลับตรีโกณ นะครับส่วนกลับนะครับเมื่อน้องเอาไซน์มากับเศษกับส่วน เป็น1ส่วนไซน์เนี่ยก็จะได้ชื่อใหม่ว่าโคเซก โอเคป่ะนะครับถ้าเกิดน้องเอา cos มากับเศษกับส่วน ก็ได้ชื่อว่า sec tan มากับเศษกับส่วน ก็ได้ชื่อว่า cot โอเคไหมนะครับ บางคนงงนะพี่ทำไมกับเศษกับส่วนแล้วทำไมมีหนึ่งมาโผล่ด้วยอ่ะ <laughs> งงไหมไม่งงใช่ไหมเพราะว่า ไซน์เนี่ยจำนวนเต็มเปรียบเสมือนจำนวนเต็มส่วนหนึ่งใช่ไหมทุกตัวมันมีส่วนหนึ่งข้างล่างหมดแล้วนะ เราก็กลับมันขึ้นมาข้างบน <laughs> โอเคไหมตรงนี้น่าจะไม่งงแล้วเนาะม.ปลายแล้วนะครับน้องนะครับ โอเคไหมนะครับส่วนกลับก็จะมี cosec sec แล้วก็ cot เนาะนะครับ cosec sec แล้วก็ cot นะครับถ้าเกิดน้องจะท่องนะครับน้องก็ท่องว่า sin cos tan อ้าว sin cos tan cosec sec cot โอเคเปล่านะครับ sin cos tan cosec sec cot นะครับ sin cos tan cosec sec cot โอเคเปล่า sin เป็นส่วนกลับของ cosec cos เป็นส่วนกลับของ sec แล้วก็ tan กับ cot เนี่ยเป็นส่วนกลับกันโอเคไหมนะครับ งั้นเราลองมาทำโจทย์ดูกันเลยดีไหมนะครับ พี่ขยับมาชิดๆกันนิดนึงนะครับ จะได้ดูดีนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะ โอเคเปล่านะครับไม่ใช่อะไรนะครับอยากให้มันอยู่หน้าเดียวกันเพราะว่าน้องๆจะได้ไม่ลืมสูตรนะครับจะได้มากลับมาทวนสูตรได้นะครับ มาข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับข้อแรก sin A เท่ากับ5ส่วน13จงหา cos A sin A เท่ากับ5ส่วน13ใช่ไหมจงหาอะไร จงหา cos A ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาให้ sin มาใช่ไหมครับ sin A เท่ากับ5ส่วน13ใช่ไหม sin ก็คือข้ามส่วนฉากจริงเปล่านะครับแสดงว่าเราสามารถเอา sin ไปวาดรูปสามเหลี่ยมได้นะทุกคนเราสามารถเอา sin ไปวาดรูปสามเหลี่ยมได้แบบนี้ ชูแวบชูแวบชูแวบอันนี้สามเหลี่ยมที่ sin อยู่ นะแล้วก็จะมีมุม A มุมหนึ่ง มุม A นะครับ มองตรงข้ามมุม A ไปจะเรียกว่าด้านข้าม ถูกไหมชิดชิดมุม A เรียกว่าด้านชิดส่วนตรงข้ามมุมฉากก็จะเรียกว่าด้านอะไรครับน้อง ด้านฉากโอเคไหมนะครับ โจทย์เขาบอกว่า sin A คือ5ส่วน13ใช่ปะ sin A คือ5ส่วน13แสดงว่า5คือข้ามถูกปะ5คือข้าม เราก็แทนลงไปครับแล้วก็ชิดก็คืออะไรครับไอฉากก็คืออะไรฉากก็คือ13เราต้องการจะหา เรามีสามเหลี่ยม2ด้านแล้วใช่ไหม เราเหลือชิดอย่างเดียวใช่ไหมพี่เดาไว้เลยว่าต้องหาชิดแน่นอนนะฮะแต่ว่าดูโจทย์ก่อนดีกว่านะว่าต้องหาชิดหรือเปล่านะครับ cos A cos A cos คือ ชิดฉากใช่ไหมแสดงว่าต้องหาชิดมาส่วนกับฉากโอเคเปล่านะครับเรามาหาชิดกันเลยดีกว่านะครับ ชิดนะครับด้านชิดเนี่ยเราก็ต้องเอาใช้อะไรครับน้องใช้พีทาโกรัสโอเคเปล่านะครับถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยมนะครับถ้าเกิดเรามีด้าน2ด้านที่รู้นะครับเราอยากหาอีกด้านหนึ่งเนี่ย เราต้องใช้พีทาโกรัสในการช่วยก็มาจัดการเลยครับใช้พีทาโกรัสพีทาโกรัสมีสูตรว่าอะไรเอ่ย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหมนะครับ c นะครับ c ก็คือด้านที่ยาวที่สุดเสมอนะครับและด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองแสดงว่า c ก็คือ13นะครับ c ก็คือ13 กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง a กับ b นี่จะให้เป็นด้านไหนก็ได้นะงั้นพี่ให้ a เป็น5แล้วกันเนาะ5กำลังสองนะครับส่วนบวกกับ b กำลังสอง b ในที่นี้นะครับ b ในที่นี้ เป็น b ในที่นี้เป็นสิ่งที่เราจะหาเนาะนะครับก็คือด้านชิดนั่นเองโอเคป่ะนะครับเรียกว่าด้านชิดดีกว่า ครับจะได้ไม่งงเนาะนะครับพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับเราก็มาจัดการเลยครับน้องนะครับจัดการแก้สมการครับนะครับ25กำลังสองนี่เป็น25ใช่ไหมนะครับ5กำลังสองนี่เป็น25เขียนกันเลยเนาะ13กำลังสองนี่ได้เท่าไหร่เนี่ย13กำลังสองเดี๋ยวพี่ช่วยคิดนะครับ13คูณ13 339นะครับ169ป่ะถ้าเกิดจำไม่ผิด313นะครับ0 3 1 3 1 169จริงด้วยนะครับ169นะครับ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเราอยากได้ชิดใช่ไหมเราก็ต้องย้าย25ไปลบถูกปะนะครับหลังย้าย25ไปลบก็เป็น169ลบ25นะครับเท่ากับชิดกำลังสองนะ พี่ไม่ถนัดเลยอ่ะพี่ชอบให้สิ่งที่เราจะหาอยู่ฝั่งนี้มากกว่า อยู่ฝั่งขวา นี่อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือย้ายมาแล้วกันเป็นชิดกำลังสองนะครับ กลับฝั่งนิดนึงเท่ากับ16 119ลบ25สลับฝั่งกันนิดหน่อยนะครับไม่มีอะไร โอเคพอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับก็จับลบเลยครับ169ลบ25นะครับจัดไปเลยได้เท่าไหร่9ลบ5เหลือ4ใช่ปะ6ลบ2เหลือ4ได้144เท่ากับชิดกำลังสอง งั้นชิดเดียวเราก็ต้องถอดรูทใช่ไหม รูทถอดรูทถอดรูท ถอดรูทปุ๊บจะได้ด้านชิดเท่ากับ12นั่นเองจริงๆมีลบ12ด้วยนะแต่ลบ12เนี่ยเราไม่เอาเพราะว่าความยาวรูปเป็นลบไม่ได้ถูกป่ะนะครับก็เลยได้ชิดเท่ากับ12โอเคไหมนะครับ ชิดเท่ากับอะไรเนี่ย12ถูกไหม ที่เราหามาได้เนาะนะครับ เขาอยากได้คอส A คอสคือชิดส่วนฉากใช่ไหมครับชิดคือ12ฉากคือเท่าไหร่ครับ ฉากคือ13จบ โอเคเปล่านะครับชิดคือ12ฉากคือ13จบ12ส่วน13เนาะ นะครับทุกคนเปลี่ยนสีให้นะจะได้ไม่งง นะครับ จัดไป โอเคเปล่านะครับ จำไม่นี่ให้ได้นะจำ ไซน์ cos tan ให้ได้นะไซน์คือข้ามอะไรน้องข้ามฉากใช่ป่ะแล้ว cos ก็คือชิดฉากใช่ไหมครับน้อง นะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมสูตรพีทาโกรัสนะสูตรพีทาโกรัสก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับ สูตรพวกนี้นะครับจะทำให้น้องทำโจทย์ได้นะ โอเคไหมนะครับ ลองดูข้ออีกข้อสักข้อหนึ่งดีกว่านะครับเราข้อ2ไปนะครับข้อ2นะครับ เขาบอกว่าถ้า13 cos a เท่ากับ5จงหา cosec a 13 cos a เท่ากับ5จงหา cosec a นะครับ น้องบางคนบอกพี่เมื่อกี้มันมีเศษส่วนไงเราก็เลยจับมันเทียบได้อะเนี่ยใช่ไหมมันมีเศษส่วนเราก็เลยจับมันเทียบได้ว่าอะไรคือข้ามอะไรคือฉากแต่ว่าทีเนี้ยอันเนี้ยมันไม่มีเศษส่วนนะพี่จะให้หนูเทียบยังไงอะ น้องครับน้องก็ดึงตัวนี้ลงไปเป็นตัวส่วนสิครับ น้องก็ดึงตัวนี้ลงไปเป็นตัวส่วนสิครับก็จะได้ cos a เท่ากับ15ส่วน13แล้ว มีเศษส่วนหรือยังครับมีแล้วเทียบได้ยังเทียบได้แล้วใช่ปะก็เทียบเลยนะครับ cos คือข้าม cos คือชิดฉากใช่ปะ นะครับอย่าลืมโอเคว่า cos คือชิดฉาก แสดงว่าชิดคือ5ฉากคือ13ใช่ไหมชิดคือ5ฉากคือ13เอามาวาดรูปสามเหลี่ยมจะได้แบบนี้ มาวาดรูปสามเหลี่ยม จะได้แบบนี้ ชิดคือ5ฉากคือ13โอเคไหมเหลือตัวนี้ที่เรายังไม่รู้ใช่ไหม เหลือตัวนี้ที่เรายังไม่รู้ใช่ไหม ตัวนี้คือด้านอะไรด้านข้ามถูกปะ ด้านข้ามแล้วโจทย์เขาถามอะไรเนี่ยโคเซกใช่ไหมโคเซกเป็นส่วนกลับของอะไรครับน้องโคเซกเป็นส่วนกลับของไซน์แสดงว่าโคเซกเนี่ยเท่ากับ1ส่วนไซน์ ไซน์คือ ข้ามฉากใช่ไหมงั้นโคเซกก็ต้องเป็น ฉากส่วนด้านข้ามใช่ป่ะเราต้องกลับเศษกับส่วนให้มันใช่ไหม ฉากส่วนด้านข้ามนะครับเรารู้ฉากแล้วนะว่าฉากเป็น13ถูกป่ะนะครับ ทีนี้เราเหลือด้านเดียวและด้านข้ามโอเคเปล่านะครับด้านข้ามหายังไงด้านข้ามก็หาจากสามเหลี่ยมรูปนี้เลยครับโดยใช้พีทาโกรัสโอเคไหมเหมือนเดิมเลยนะครับพีทาโกรัสหา พีทาโกรัสนะครับพีทาโกรัสสูตรคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะนะครับ c กำลังสอง c ก็คือ13เหมือนเดิมนะครับกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองก็คือ5กำลังสอง บวกกับ b กำลังสองก็คือด้านข้ามเนาะนะครับด้านข้ามกำลังสอง เราต้องการหาด้านข้ามใช่ไหมครับงั้นเราก็ย้าย15เราก็ย้าย5ไปลบได้เลยเนาะก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเกิดใครจำเลขได้นะครับก็169ใช่ไหมลบ25เท่ากับข้ามกำลังสอง นะครับ ใครถนัด b กำลังสองไหม บางคนถนัด b กำลังสองนะที่ให้ b กำลังสองดีกว่านะครับเดี๋ยวงง นะครับ b กำลังสองนะ แล้ว b เดียวทีนี้ b เดียวจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ b เดียวเท่ากับ b กำลังสองก่อน b กำลังสองได้144โอเคเปล่านะครับ b เดียวเท่ากับเท่าไหร่12เหมือนเดิมโอเคเปล่านะครับ ลบ12ใช้ไม่ได้เพราะว่า ความยาวไม่เป็นลบนะครับก็จะได้ b เท่ากับ12ก็คือข้ามเนี่ยเท่ากับ12จบแล้วนะครับเราก็รู้ข้ามแล้วตอบ13ส่วน12ได้เลย โอเคเปล่านะครับ มานะครับลุยนะครับอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับอีกข้อหนึ่งข้อที่3เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABC มีมุม B เป็นมุมฉาก ถ้า AB เท่ากับ8และ AC เท่ากับ10จงหา คอต A นะครับจงหาคอต A ทีนี้เขาให้เป็นสามเหลี่ยมมาใช่ไหมเราก็ลองวาดสามเหลี่ยมดูก่อนก็ได้วาดสามเหลี่ยมดูก่อน วาดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม จุแวบจุแวบนะครับมีมุม B เป็นมุมฉากใช่ไหม แสดงว่ามุมฉากอยู่ตรงนี้ก็ต้องให้ B เป็นมุมฉาก นะครับ แล้วก็ มี A กับ C ถูกไหม A กับ C โดยที่เขาบอกว่า AB เนี่ย ความยาว 8 AB ความยาว 8 AB คือตรงไหนเอ่ย AB คือตรงนี้ถูกไหมตรงนี้ความยาว 8เขียนให้เขาก่อน ตรงนี้ความยาว 8 นะครับ แล้วขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนความยาวเท่าไหร่ขึ้นข้างบนชูลึชูลึขึ้นข้างบนความยาว ไม่มีบอกเนี่ยมีบอกแค่ AC ตรงนี้ <laughs> มีบอกแค่ AC AC เท่ากับ 10 ใช่ไหม AC เท่ากับ 10 นะครับ AC เท่ากับ 10 อันเนี้ยเขาน่าจะให้หาแหละนะครับ อันนี้เขาน่าจะให้หาแหละนะครับ ถ้าเกิดน้องเรียนพีทาโกรัสมาแล้ว อันนี้น่าจะหาง่ายแล้วใช่ไหมงั้นหาเลยแล้วกันเนาะนะครับพีทาโกรัสเลยนะครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c กำลังสองก็คือด้านที่ยาวที่สุดถูกไหมด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน 10 ตรงนี้ นะครับ ก็เอาด้าน 10 ตรงนี้มากำลังสอง ก็คือ 4 c ต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุดเสมอนะจำไว้นะครับ แล้วก็ a กำลังสองกับ b กำลังสองจะเป็นอะไรก็ได้นะ a เป็น 8ละกันพี่ให้นะครับ a เป็น 8 แล้ว b ก็เป็น ที่เราจะหาเนาะนะครับ แล้วก็มาหากันเลยนะครับ เราจะหา b ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องย้าย 8 เนี่ยย้ายไปเนาะย้าย 8 เนี่ยไปนะครับ เราก็จะได้ b กำลังสองนะครับ เท่ากับนะครับ 10กำลังสอง ลบกับ 8กำลังสอง 10กำลังสองเป็น 100 ครับ ลบกับ 8 8 64ลบกันน้ำ64 ลบกับ 100 ได้เท่าไหร่ 64 ลบกับ 100 ได้ 36 ใช่ไหมได้ 36 นะครับ เท่ากับ b กำลังสองงั้น b เดียวตอบเท่าไหร่ b เดียวตอบ 3 เนาะจริงๆมีลบ3ด้วยนะครับ ไม่เถียงนะ แต่ลบ3มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ความยาวสามเหลี่ยมห้ามเป็นลบนะ เพราะฉะนั้นนะครับ b ก็เลยได้3นะ พอ b ได้ 3 ปุ๊บนะครับ เราก็มาจัดการเลยครับ คอร์ดครับ คอร์ดเขาถามคอร์ดใช่ไหม คอร์ดคืออะไร คอร์ดคือส่วนกลับของ tan ถูกไหม งั้น tan คือข้ามชิด เพราะฉะนั้นคอร์ดก็คือชิด ส่วนข้าม นั่นเองนะครับ ชิดก็คือ ตรงไหน เขาถามคอร์ด A ใช่ไหมครับ แสดงว่ามุมที่เขาสนใจคือมุม A นะครับ แสดงว่าชิดมุม A ก็คือ ชิดมุม A ก็คือตรงนี้ หรือว่า 8 นั่นเอง โอเคเปล่า ชิดมุม A นะครับ ก็คือตรงนี้ หรือว่า 8 นั่นเอง ส่วนข้าม ตรงข้ามก็มองตรงข้ามไปครับ มองตรงข้ามมุม A ไป ก็จะได้เป็น 3 เนาะ นะครับ ตอบ8ส่วน3จบ